แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนกางกระเป๋ารอการโอนเงินดำเนินการแน่นอนค่ะสำหรับในส่วนของการนำเข้าครม.โดยทางกระทรวงพาณิชย์และก็ทางคณะรัฐมนตรีจากทางกระทรวงการคลัง 15 พฤศจิกายน 2565 นี้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบแน่นอนว่าการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือนจะได้รับเงินอย่างไรรับเงินเมื่อไหร่และโอนตรงผ่านบัญชีทางธนาคารธกส.รวมไปถึงวิธีการตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินทั้งโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 พ่วงมาตรการคู่ขนานค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารสำหรับการประกันรายได้เงินส่วนต่าง 5 พืช 5 ชนิดข้าวนะคะจะได้รับเงินส่วนต่างแล้วก็มีการชดเชยสูงสุดนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรมีการประกันรายได้ในแต่ละพืชสูงสุดถึง 15,000 บาทส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวทางธนาคารธกส.กระทรวงการคลังรวมไปถึงในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมายืนยันนะคะว่ามาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการต่างๆตอนนี้ธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไปแล้วสำหรับข้าวปี 3 ที่ผ่านมานะคะในการจ่ายเงินชดเชยผ่านทั้ง 5 โครงการไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันรวมไปถึงเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับข้าวปี 3 ที่ผ่านมาปี 64/65 ด้วยวงเงิน 142,000 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมรวมกว่าที่เกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า 4.68 ล้านครัวเรือนและปี 2565/66 แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรค่ะกางกระเป๋ารอการโอนเงินเช่นเดียวกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั้งโครงการประกันรายได้ข้าว 5 พืชแล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทซึ่งจะนำเข้าครม.ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นี้จ่ายเงินเกณฑ์ส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ครอบคลุมพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร 4.68 ล้านครัวเรือนค่ะส่วนโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือก 5 ชนิดได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 11,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 30 ตันแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันค่ะส่วนมาตรการคู่ขนานนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือชาวนาในเรื่องของต้นทุนการบริหารจัดการข้าวหรือเรียกว่าไร่ละ 1,000 บาทกำหนดจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะคุณผู้ชมครัวเรือนรายละไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทจำนวนอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือนซึ่งล่าสุดนะคะจะนำเข้าครม.ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นี้ และในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามขั้นตอนต่างๆ ก็สามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ